อี พี เก้า ดับหลักร้อย มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบกันเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ เก้า เป็นคลิปดับหลักร้อย เพื่อเป็นแนวทางในการคัดเลือกตัวเลขที่ไม่น่าจะมาในหลักร้อยงวดนี้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการคำนวณหวยที่จะทำให้ได้รู้ว่าในงวดต่อไปที่จะซื้อสลากนั้น ต้องระวังเลขใดเป็นพิเศษ และถ้าต้องการซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ควรที่จะมีเลขดับภายในเลขลอตเตอรี่ที่คุณกำลังจะเลือกซื้อด้วยเช่นกันนะคะ และก็เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ก็ขอเตือนกันเหมือนทุกครั้งนะคะ ว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มาเริ่มที่เลขดับหลักร้อย สูตร V สอง สถิติ เจ็ดสิบเก้า งวด ดับผิดเพียงแค่หนึ่งงวดค่ะ คืองวดหนึ่งสิงหาคม หกเจ็ด และสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับเลขหนึ่ง ผลรางวัลออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ มาเก็บสถิติข้อมูลงวดนี้ต่อค่ะ วันหนึ่งธันวาคม ดับหลักร้อย สูตร V สอง ได้เลขดับหลักร้อย คือเลข แปด มาดูกันต่อที่เลขดับหลักร้อย สูตรอมตะ สถิติมีมาอย่างยาวนานหลายปีค่ะ ผลงานล่าสุดให้ดับติดต่อกันมา สิบเจ็ด งวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับหลักร้อย เลขสี่ ผลรางวัลออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลวันนี้ต่อค่ะ วันหนึ่งธันวาคม ดับหลักร้อย สูตรอมตะ ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขหก มาดูที่เลขดับหลักร้อย สูตรในเพจ สถิติมีมาอย่างยาวนานหลายปี ผลงานล่าสุด มาดูที่ผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับหลักร้อย เลขหนึ่ง ผลรางวัลออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลวันนี้ต่อค่ะ วันหนึ่งธันวาคม ดับหลักร้อย สูตรในเพจ ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขหนึ่ง ตัวเดิมเหมือนกับงวดที่แล้วค่ะ มาดูที่เลขดับหลักร้อย สูตร K สถิติมีดับผิดหนึ่งงวดนะคะ และสำหรับผลงานงวดล่าสุด สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับหลักร้อยเลขสาม ผลรางวัลออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ มาดูที่ข้อมูลวันนี้ค่ะ หนึ่งธันวาคม ดับหลักร้อยสูตร K ได้เลขดับหลักร้อยคือเลขสาม เหมือนกับงวดที่แล้วค่ะ มาดูที่เลขดับหลักร้อยสูตร เค สี่ สถิติมีดับผิดหนึ่งงวดนะคะ คืองวด สิบหก ตุลาคม มาดูกันที่ผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับหลักร้อยเลขหนึ่ง ผลรางวัลออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลวันนี้ต่อค่ะ หนึ่งธันวาคม ดับหลักร้อยสูตร เค สี่ ได้เลขดับหลักร้อยคือเลขเจ็ด ตามมาดูกันต่อกับเลขดับหลักร้อยสูตร KU ห้า สถิติมีดับผิดหนึ่งงวดนะคะ และสำหรับผลงานงวดล่าสุด สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับหลักร้อยเลขสาม ผลรางวัลออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ มาดูกันที่ข้อมูลวันนี้ค่ะ หนึ่งธันวาคม ให้เลขดับหลักร้อยเลขสอง มาดูกันต่อกับเลขดับหลักร้อยสูตร บี บี เค เค สถิติดับผิดหนึ่งงวดนะคะ คืองวด สิบหก ตุลาคม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับหลักร้อยเลขหนึ่ง ผลหลังบันออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ ตามมาเก็บข้อมูลวันนี้ต่อค่ะ หนึ่งธันวาคม สูตร บี บี เค เค ได้เลขดับหลักร้อย คือเลขหนึ่ง เหมือนงวดที่แล้วค่ะ มาดูที่เลขดับหลักร้อยสูตร บี บี ซี สถิติมี เจ็ดสิบสอง งวด ดับผิด หนึ่ง งวดค่ะ คืองวด หนึ่ง สิงหาคม และสำหรับผลงานงวดที่แล้ว สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขดับหลักร้อยที่เลขหนึ่ง ผลหลังบันออก สองสองหนึ่ง ดับผ่านค่ะ มาเก็บข้อมูลวันนี้ต่อค่ะ หนึ่งธันวาคม ดับหลักร้อยสูตร บี บี ซี ได้เลขดับหลักร้อยคือเลขหนึ่ง เหมือนกับงวดที่แล้วค่ะ สรุปแนวทางเลขดับหลักร้อย สูตรที่น่าติดตามสำหรับวันหนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินสรุปตามนี้นะคะ มีสูตร วี สอง ได้เลขดับหลักร้อยเลขแปด สูตรดับร้อยอมตะ ได้เลขดับหลักร้อยเลขหก สูตรในเพจ ได้เลขดับหลักร้อยเลขหนึ่ง สูตร K ได้เลขดับหลักร้อยเลขสาม สูตร เค สี่ ได้เลขดับหลักร้อยเลขเจ็ด สูตร KU ห้า ได้เลขดับหลักร้อยเลขสอง สูตร BBKK ได้เลขดับหลักร้อยเลขหนึ่ง และสูตร BBC ได้เลขดับหลักร้อยเลขหนึ่ง สรุปเลขดับหลักร้อยของวันนี้ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ไม่น่ามาในหลักร้อย ได้แก่เลข แปด หก หนึ่ง สาม เจ็ด และ สอง อัปเดตข้อมูลกันแล้ว นำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการคัดตัวเลือกสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่เลขดับก็มีผิดพลาดได้นะคะ ดังนั้นควรที่จะติดตามเลขดับที่ไว้ใจได้ค่ะ แต่ก็ต้องมีสถิติที่ดีพลาดน้อยนะคะ ในงวดนี้แอดมินก็ได้นำมารวบรวมไว้ให้แล้วค่ะ ชอบสูตรไหนท่านก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดขอบคุณให้การสนับสนุนเป็นค่าขนมแอดมินและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ก็ถึงช่วงท้ายคลิปแล้วค่ะ มาต่อกันอีกในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ